สวัสดีพี่น้อง เด้อบัดนี้สิพามาเก็บกระเทียมป่าหลายคักมึงดูพุ่นอ่ะ เบิ่งพุ่น เบิ่งขึ้นคัก เอ้ยที่แม่น ได้แดดเนาะขึ้นคักขึ้นแน่ เบิ่ง เก็บก่อนบัดนี้บ่สิบ่ล่อลี่ล่อซ่าแล้วมื้อนี้ยุ่ง นี่เก็บ นี่ ปื้ยจะแม่นเดี๋ยวกัน เอาใส่ตะกร้าค่ะ กำลังอ่อนๆเนาะกำลังงาม งามคักงามแน่ เอาไปเผ็ดผัดใส่เห็ดหูหนูเนาะ กำลังงามเลย เก็บทั้งเนินเนี่ย เอ้ย แค่นั้น ได้แดดเนาะเพิ่นได้แดดก็เลย ออกมาคักแน่น นี่ เฮ้ย จะไปเก็บไปคั่นส้มใส่ <coughs> หางงัวตีนงัวน่ะแหมบ่แม่นหางงัว ส้มตีนงัวแหมนี่แซ่บคักเด้นี่ เออ กำลังอ่อนๆพอดีเลย หญ้าทับมันเนาะ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยหลาย ใบใหม่ใบไหลน่ะ เวลามันเหลือหน่อยเนาะ มันก็บ่ไกลบ้านดอกมาเก็บใกล้ๆ นี่ เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังออกงามคัก ไปเฮ็ด ส้ม เอาไปเฮ็ดใส่ส้มตีนงัวเนาะ เว้ย คักสุดยอด อ่ะนี่ อืมเบิ่ง อืมงามคักพี่น้อง โอ้โห โอ้อ่อนคักพี่น้อง อ่อนงามคักเบิ่งดู เดี๋ยวจังไปล้างไปเลือกเนาะ นั่งเลือกอยู่นี่หมดมื้อก็คือสิบ่ได้กินเนาะ กำลังอ่อนๆเนาะ งามคัก เนี่ยจังซี่กำลังผัดแซ่บๆเบิ่ง ออกหลายไปละ อืม สิไปหาลูกหาหลานมื้อนี้ได้เก็บกระเทียมไปให้เขาเจ้าผัด เนาะ ออกหลายขนาด ไม้เก็บก็ดีดีเนี่ย <laughs> เบิ่ง อืม โอ้กระเทียมอืม อืมเบิ่งดูพี่น้องเลยงามคักงามแน่ อืม อืม โอ้ยขี้ดิน <laughs> ขี้ดินมันเข้าอยู่ในอัน เสียม อืม ดินมันเหนียวเนาะ เดี๋ยว ขึ้นเต็ม มีกระเทียมก็เก็บกระเทียมเนาะพี่น้อง มีเห็ดก็เก็บเห็ด <laughs> เนี่ย โอ้ย กิ่งไม้หลายโพดพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งมันออกเนาะ นี่มองนี่ออก โอ้ยหอมกระเทียมเขาออกมาป่า หอมกระเทียมครับ อัน เสียมอันนี้มันดีดูสัว แต่ว่า ดินมันเหนียวเนาะมันเข้าไปอยู่ใน <laughs> ในเสียมมึงทุกคนน่ะ เฮ้ยขันสม เนาะ ว่าสิไปเก็บหอยมื้อนี้เลยบ่ได้ไปจ่อย อือหือ เอาซ่อนเด้ ซ่อนเด้เอาซ่อนเด้ อันนี้ เด้อพี่น้องอัน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีทุกประเทศบ่เนาะ ประเทศเดนมาร์กนี่เดี๋ยวอีกจักหน่อย ทางอันหลวงเขาก็สิประกาศให้ คนมาเก็บไปกินเนาะเขาบ่หวงแหม เก็บจังไดก็บ่บ่ดับแนวนี่ มันเป็นกระเทียมป่าเนาะ เก็บจังเก็บจังใดก็บ่หมด บัดนี้สุปีมัน บ่แม่นมันออกมาแต่จากหากได้ค่ะ มันออกมาจาก เม็ดมันพร้อมเดี๋ยวเม็ดมันก็หล่นมันสิมีเม็ดเนาะ เม็ดกระเทียมนี่ล่ะที่มันหล่นออกมา สุปีสุปีมันก็สิแพร่ออกมาเรื่อยๆดับบ่เป็น อันนี้มันป่าหลวงเนาะ เดี๋ยวรัฐบาลเพิ่นก็สิประกาศว่าบ่แม่นรัฐบาลเนาะทางหลวงนั่นน่ะ พวกมันเขาสิมีคนเฝ้าป่าเฝ้า ป่าไม้พวกกรมป่าไม้เขาสิประกาศให้คน มาเก็บไปกินเนาะ แต่ส่วนมากบ่ฮู้บ่เข้าใจกันบางคนอัน เขาสิไปหวงป่าเนาะว่าป่ากระเทียมเนาะหวงไว้เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ แต่เขาสิหวงแต่ว่า อยู่แถวออหูดเด้อหลายคักพี่น้อง บ่มีไผหวงบ่มีเจ้าถิ่น เนี่ยเขาให้ไปเก็บมีหมด แถวออหูดเนี่ย แต่เลือกป่าเก็บเด้อล่ะอย่าไปเจอขี้หมาเด้ <laughs> เลือกหม่อง เก็บ <laughs> มันหลายโพด เดี๋ยวอีกจักหน่อยให้ให้มันมาจักสองอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวเขาสิ ลงหนังสือพิมพ์เนาะลงประกาศนะพวก ให้คนมาเก็บไปกินเขาอยากให้คนเก็บแต่มันดับบ่เป็นคือหอยนางรมนี่ล่ะ เนาะบางหม่องก็หลายหลาย บางหม่องก็ ก็เขาเจอหม่องดีๆเนาะ เขาก็หวงไว้เก็บเองเขาก็บ่บอกไผ หม่องบางหม่องก็ย่างไกลไกล นี่แหละ ภาษากระเทียมของหลวงเนาะบ่แม่นเมืองไทยเนาะบางคนก็หวงว่าซั่นหวงป่าบ่ให้คนไปเก็บ อืม เก็บโลดเด้อคันจะเก็บนี่อยู่ออโหด สิสิกินไหวบ่แค่นั้นแหละเนาะ หน้าร้อนนี่หลายคักเนี่ยหน้านี่แหละ อีกจักหน่อยนี่แหละ ขึ้นงามคักอีกจักสองอาทิตย์ถ้าเบิ่งเนี่ย ขึ้นแบบไม่บรรยะบรรยังเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยงามคัก กำลังขึ้น เบิ่งดู หลายคักหลายแน่ กำลังขึ้นพอดีพอดีกำลังกิน นี่เบิ่งนี่ บื้อ งามคัก เบิ่ง กำลังขึ้น นี่ เก็บไป เหยียบ เบิ่งดูพุ่นน่ะกำลังขึ้นเด้อ แต่หากว่าท่าน ใบว่าท่านได้สูงเนาะแต่กำลังพอกินเลยซำนี่ เบิ่งหม่องใดก็มีแต่กระเทียมพี่น้อง เต็มอยู่ เปลี่ยนเสียมก่อนบัดนี้ นี่ เป็นใดพี่น้องกระเทียมเบิ่งนี่ เต็มตะกร้าเอาพอกินกับพ่อเนาะ ตอนนี้ก็เรียกกระเทียมกำลังออกเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ยปลากระเทียมอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังนะคะอยู่ข้างหลัง เออนี่ได้เต็มตะกร้ามื้อนี้ เอาแค่นี้พ่อเอาไปสำหรับลูกเต้ากินน้ำแค่นี้ละค่ะสวัสดี